สวัสดีครับ วันนี้จะมาโชว์การยิงเทียนให้ดู เนี่ยเทียนต้นดีๆนะครับ เลี่ยมๆไม่มีหักไม่มีอะไรนะครับ นี่ผมจะเหน็บไว้กับไม้อย่างเงี้ย เหน็บไว้อย่างเงี้ย นี่ครับ ไว้กับหลังโฟมข้างหลังเป็นหลังโฟมนะครับ ทะลุไปก็ไม่มีอะไร นี่ครับเทียนต้นเลี่ยมๆนะครับ เทียนต้นเล็กครับเล็กกว่านิ้วชี้ผมอีกนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวมาลองยิงให้ดูครับ นี่ปืนครับช่างติ๊ก นู่นครับประมาณ เกือบ10 เมตรได้ครับ ผมว่าระยะเอาก็ประมาณ10 เมตรครับ โอเคเดี๋ยวมาลองยิงดู ผมวัดระยะไว้ประมาณ10 เมตรครับ ดูครับ ไปครับดูผลงาน
โดนไหมครับ
นี่ครับ ไม่มีตัดต่อครับ ดูครับผลงาน เป็นไงครับ นี่ โดนครับ เรียบร้อย <laughs> ผมไม่ได้แม่นหรอกครับ แต่ผมแม่นจริง นี่ครับทางโฟมทะลุเลย <laughs> นี่ครับ ผลงานครับ เมื่อกี้มาต้นเทียนต้นเลี่ยมๆเลยครับนี่ โดนเข้าไปแล้วครับ ถือว่าโดนนะครับนี่นะครับ <laughs> สุดยอดครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าปืนใคร ปืนช่างติ๊กครับ ยิงโดย ผมต้น วัดเวครับ
ได้กี่ต้น
นี่ครับปืน
1,600
ดูปืนครับ
ฮะ ไม่ต้อง1,600เลย
เดี๋ยว
มะลิทั้งลำครับลำนี้
บ้านประสานแล้วก็ไปเอาตังค์
ส่งยายไปไหน
โอเคครับ
ยายจะไปงานศพใช่ไหม